Is Born Grand Final ถ่ายทอดสดจาก เอ็ม จี ไอ Hall แห่งนี้ผ่านช่อง Grand ที วี ครับ ผมแมทธิว ดีนครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้เข้าประกวดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลย สุดยอดสวยงามจริง ๆ ครับ และแน่นอนข้างๆผมก็คือ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ น้องลินมาลิน สวัสดีครับ เก่งมาก ๆ เลยนะครับ เปิดรายการมาปั๊บก็ได้พบกับความตื่นเต้นและนะฮะความเร้าใจกับทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดบนเวทีของเราครับ แต่ช่วงหน้าแน่นอนครับ เราจะทราบกันว่าใครจะเข้าไปอยู่ใน Top ยี่สิบ of Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า พักสักครู่เดียว